เอามาวางเอากล้าขับนะ
ยกดีมากคือมันค่ะมันเชื่อมกับมันนึ่งจะไม่เคยเหลือ
ลูกค้า อืม
แล้วอย่างฟักทองถ้าเรามี เราก็ ทำเป็นฟักทองฉาบนะคะ ที่ว่าฝานฝานแล้วก็ไปทอดแล้วก็มาคลุก
เหมือนกล้วยฉาบเนาะ
ค่ะค่ะเหมือนกันแล้วก็จะมานึ่ง
อืม
เป็นสังขยาฟักทอง
ได้ความรู้มาจากไหน เออ ก่อนหน้าที่เราจะมาขอกู้เงินนี่
อยู่นำ
เราต้องทำเป็นอยู่แล้วเราเราได้ความรู้มาจากไหน
ญาติ ครับ
เออเรียนรู้จากไหน
เรียนรู้
หน่วยงานไหนที่เข้ามา
พอดีพอดีตอนเด็กๆเนาะเรียน อยู่กับพี่สาวพี่สาวเป็นสะใภ้คนจีน ทุกวันจะต้องทำอาหารให้ให้ปู่กับย่า
อืม
ก็เป็นคนที่ว่าอะไรนะครูครูพักรักทำหรืออะไรนะ
ค่ะ
ครูพักลักจำ
พักรักจำอืม
เออรักจำนั่นแหละคือเขาเป็นงานที่ไหนพี่สาวเขาก็จะให้พี่สาวไปช่วยตัวเองเป็นคนชอบชอบด้านนี้ก็จะทำอาหารอย่างกระเพาะปลาอย่างเงี้ยตัวเองก็ทำไม่เป็นแล้วก็ไปดูเขาก็พอทำแล้วมันก็ดีคือ ก็ ดูใน ยูทูบบ้างดูเห็นใครทำแล้วก็จะเป็นคนชอบ แอบดูก็เอามาทำค่ะ
อืมเรียนรู้ ค่ะ สิ่งที่เราทำอยู่แล้ว เราทำเก่งอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ที่แปรรูปอาหารเราทำอยู่แล้ว
เราทำอยู่แล้วแต่
ก็เลยเอามาต่อยอด
ค่ะ
แล้วมันมันได้ยังไง ในส่วนรายได้ เพราะว่ากู้เงินมาเราต้องใช้คืนเนาะ
ค่ะ
สี่งวด สองปีชำระหกเดือน คืนครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ต้นพร้อมดอกเบี้ย
ค่ะ
เราวางแผนยังไง พอเงินเข้าบัญชีเอาทุกรอบเนี่ย ทั้งแสนทั้งหกหมื่น
สมมุติว่าเราไปขายอย่างเราไปจังหวัดเนี่ยเราสมมติเราได้สี่พันเราก็เก็บไว้สองพันที่ว่าจะเอาไว้คืนคืนต้นให้เขานอกนั้นอีกสองพันแล้วก็ก็เป็นค่าอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องต้องซื้อ เตรียมไว้
วัตถุดิบ อืม
อย่างอย่างกล่องอย่างถ้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้อเก็บไว้เพื่อเวลามีงานมาปุ๊บเราก็เอาตัวอันเนี้ยไปจำหน่ายต่ออย่างนี้นะคะ
อืม
การตลาดนี่ก็จะม
ที่ไหนบ้างที่เราไป
ีตลาดชุมชนที่ว่าเขาเรียกว่าตลาดคลองถม อาทิตย์หนึ่งมีสองวันอยู่
ที่ชุมชนเราอะนะ
ในหมู่บ้านค่ะ
อืม
มีวันพุธกับวันเสาร์ ถ้าเรามีสินค้าเยอะเราก็ทำไปไปขายก็ได้ แล้วก็ถ้าจังหวัดมีงานอะไรเรารู้เราก็ไปอย่างจังหวัดเคลื่อนที่หรือมีงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปหมด ถ้าเรารู้เราก็ไป ถ้ามีหน่วยงานบอกมาเราก็ไปก็พอได้อยู่ค่ะ
อยากทำเบรกทำอะไรก็ทำจัดทำรับทำ
ทำค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับกลุ่มในในเรื่องของรายได้ที่เราทำเนาะผลผลิตต่างๆนี้เราเราได้รายได้ยังไงกำไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
เอาทีละอย่างก็ได้อะได้จะร่วม
ค่ะ อย่างอย่างฟักทองนี่เนาะ ถ้าเราไปขายดิบนี่จะอยู่ที่กิโลละสิบบาท
ว่าว่าโดนไว้พี่
อืม
แต่ถ้าเรามาแปรรูปอย่างเป็นสังขยาฟักทองเนี่ย อย่างลูกนี้เราจะขายอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาท ซึ่งเราจะเสียไข่สองฟอง น้ำตาลทรายสองขีด กะทิกะทิหน่อยนึง เท่านั้นเองกับเสียค่าถ่านนิดนึง มันต้นต้นทุนก็อยู่อยู่ที่ประมาณยี่สามสิบบาท
ต้นทุนเท่าไหร่อ่ะ สามสิบม่วงๆเออ
ม่วง ปกติเราขายกิโลละสิบบาท
อืม
เรามาแช่อิ่มนี่ เราเราดองไว้เนาะดองเราก็ไปขายกิโลละสามสิบบาท ถ้าดองเป็นดอง
ดองสามสิบ
ได้กี่เดือนนะสี่เดือนเนาะ
ค่ะ สี่เดือนขาย
ถึงขายใช่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็นำมาอย่างเนี้ยกล่องหนึ่งยี่สิบบาท กล่องหนึ่งก็อยู่ที่ลูกหนึ่งลูกกว่า
นี่นะ
จ้ะเนี่ยลูกกว่า
อืมลูกหนึ่ง
จ้ะเออบางทีก็ไม่ถึงลูก
ค่ากอง
ค่ากล่องอยู่อยู่ที่บาทกว่า
บาทกว่าอันนี้แล้วขายเท่าไหร่นี่
ขายยี่สิบ
ยี่สิบ
อย่างมันตัวนั้นน่ะ กิโลละห้าบาทสูงสุด
มันเนี่ยเออ
หัวนั้นถ้ามาแปรรูปแล้วได้สองร้อยนะคะ ได้ถาดหนึ่ง
อืม
นะสองถ้าเราไปขายแล้วก็ขายได้แค่สิบบาทเด้อหัวหน้า เนี่ยผลดิบอะ
โอ
เราไปขายหัวนี้ขายได้แค่สิบบาท
้ ถ้าแปรรูปก็
แต่เรามาแปรรูปเราได้สองร้อยแต่ถ้าเราหักค่าอะไรแล้วมันก็อาจจะเหลืออยู่ร้อยหนึ่ง
โอ้
อืม
นี่แหละมันก็ได้เพิ่มกว่ากันค่ะ
เพิ่มมูลค่า
คิดว่ามันมันมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
มี
กับพี่น้องสตรีเราอืม
ครับ คิดว่าในในความรู้สึกของตัวเองกับของกลุ่มนะว่ามีประโยชน์มาก เพราะอะไร เพราะว่าดอกเบี้ยก็ต่ำมาก แล้วก็ได้มาเราก็สามารถที่ว่าเราจะเอามาทำอะไรก็ได้โดยที่ว่าไม่เร่งรีบต่อการใช้หนี้นะคะหกเดือนเราก็มีหามาเก็บไว้แล้วก็ใช้แค่หมื่นกว่าบาทเงี้ยอย่างหกหมื่นเงี้ยหกเดือนเราก็ใช้แค่หมื่นสี่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่บีบเราจนเกินไป
อืม อืม
คิดว่าดีมากค่ะสำหรับโครงการอย่างนี้
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี่ที่ที่เรามีมีความต่อเนื่องคือเราหลังจากที่กู้มาแล้วมาทำมาทำพวกเนี้ย
ก็จะมีเคชี้วัดอยู่
ที่ที่พวกเราทำแปรรูปอาหารเสร็จ ต่อไปก้าวย่างต่อไปคือพวกเราต้องนำผลผลิตของพวกเราไปลงทะเบียน โอท็อป เพราะว่าการที่เราเป็นอยู่อยู่ใน โอท็อป แล้วนี่เราจะได้รับการพัฒนาต่อเนื่องไปอีกนะคะมีหลายหน่วยงานที่จะหยิบผลิตภัณฑ์พวกเราเนี่ยไปพัฒนาต่อแล้วเราก็จะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นนะคะเราก็รวมกลุ่มไม่ใช่ว่ามีมีแค่นี้ก็เป็นกลุ่มกันใหญ่ๆขึ้นกว่านี้แล้วการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐหน่วยงานต่างๆไม่ใช่เฉพาะพัฒนาชุมชนหลายหน่วยงานเขาก็จะเข้ามาสนับสนุนนะคะตรงนี้ก็ก็ฝากกลุ่มไว้เนาะ
ที่ว่าเวลามี มีงานหรือว่ามี มีที่ไหนที่ว่าอยากให้กลุ่มเรานำสินค้าไปจำหน่ายได้ ก็อยากให้บอกอะ
อืมอืม
เราจะได้มีเอาสินค้าไปจำหน่าย
ให้สนับสนุน
ค่ะนั่นแหละ
กลุ่มตรงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะอยากได้ตรงนั้นแหละค่ะ
เออเออ เอามาวางเอากล้าตักนะ
ยก